โหลโหลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel และนี่ก็คือเกม จี ที เอ โฟร์ หรือ จี ที เอ ห้า นั่นเองนะครับ นี่วันนี้เราจะมาแต่งรถ Kuruma นะครับ Kuruma นี่เหมือนจะเป็นรถ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หรือว่า เอ ดับเบิลยู ดี นั่นแหละ อันนี้ก็ตอนยังไม่ได้แต่งนะครับ เสียงก็เหมือนรถซิ่งเลย ชวบ ก็ประมาณนี้ครับ รูปทรงมันจะคล้ายๆ Evo นะ คล้ายๆนะครับ ไม่ใช่เหมือนนะ แค่คล้าย ชู โอ้เรียบร้อย <laughs> นี่ครับ ข้อเสียของการซิ่งรถบนถนนนะครับ มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อนะครับ โอเค เราจะไปที่ร้านซ่อมรถหรือว่าร้านแต่งรถ ร้านนี้ละกัน ไปเลย This is a teleport แล้วก็มาอยู่หน้าร้านแต่งรถเรียบร้อย ฮ่า Karin Kuruma นะครับ ยี่ห้อคารินนี่เหมือนจะเป็น รถสปอร์ตเยอะนะ
That'll do it.
เหมือนเดิม ครับ
I won't even ask you what that's for.
ทุกอย่าง เต็มที่หมด ข้างหน้ามีให้เปลี่ยน ธรรมดาแล้วกัน
All about making a statement.
เครื่องยนต์ก็สุดๆไปเลย ท่อ ท่อแบบนี้นะ
Loudest lion in the jungle.
แล้วแต่ใครชอบอะครับ ไฟซีนอน ไฟนีออนสีอะไรดี อืม สีเขียวมั่งแล้วกัน แพทไม่ต้องหรอกไม่เปลี่ยน รับซูรี่ โอเค รับซูรี่ ขอเปลี่ยนเป็น สี เอ่อ แดง ทอง สีอะไรดีอะ ชมพูก็เบื่อแล้วอะ เหลืองเขียว น้ำเงิน น้ำเงินแบบนี้ก็สวยนะ เอ่อ อย่างนี้ดีกว่า อันนี้ อ๋อ นี่คือข้างล่าง ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก โรบาใส่ด้วย สเกิร์ต สเกิร์ตมีให้เลือกเยอะดีว่ะ สปอยเลอร์ เอาแบบนี้ไหม ใหญ่ดี หรือจะอย่างนี้ อย่างนี้ เอาแบบนี้แล้วกันครับ ดูจะซิ่งๆดี โชคก็เต็มที่ อะไรเต็มที่หมดนะครับ เทอร์โบเทอร์โบใส่ไปให้หมด มาถึงการเลือกล้อแล้ว ล้อขอเป็นสปอร์ตแล้วกัน อืม เอาแบบไหนดีวะ เอาแบบนี้แล้วกัน ไม่อยากเรื่องมาก แม็กสีอะไรดี มันแป๊ดไปวะ แม็กขาว แม็กดำ แต่ขอบมันไม่ได้ดำตามไง เอาเป็นสีนั่นแหละ สี สีฟ้าแล้วกัน อ่ะ กันกระสุน ยางดีไซน์ ไม่ต้องใส่หรอก เรียบๆแบบนี้แหละดีละ ควันสีส้ม เออ เอา มันใช่ไหมเนี่ย <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บัมเปอร์ใส่ได้แค่ข้างหน้าว่ะ ใส่ข้างหลังไม่ได้ ไปออกไปเลย นี่คือคารินซูตานที่เราแต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นี่คือด้านในของรถ นี่ควันเป็นสีส้มเลยเป็นไง โอ้โห ถือว่าโอเคดีนะ ไปลองรถกันเลยดีกว่า โอ้โห มาถึงก็ชนเลยครับ
That was close.
อุ้ยแรงครับท่านผู้ชม เป็นรถสปอร์ตที่แทบจะแรงที่สุดแล้วมั้ง เพราะว่าเห็นขีด top speed มันเกือบเต็มเลยอะ โอเค ตรงนี้คือที่ไหน เดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวขอลองมาทดสอบเบรกมือกันหน่อย นี่ เฮ้ย มาโผล่ตรงนี้ด้วยด้วย รู้สึกว่าจะมีที่เหินนะเมื่อกี้ จืดจืดจืดโอ้โหโหโห นี่ดูความเร็วซะก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสนามบินนะครับ <laughs> เข้าได้ไง งงอะดิ งงอะดิ <laughs> เราจะมาทดสอบรถของเรากันนะครับ ดูซิมันจะตันสักเท่าไหร่กัน ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบสอง เฮ้ย ได้แค่นี้เองเหรอ ไม่ถึงร้อยแปดสิบเหรอ เข็ม top speed มันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวลองยิงในตัดดูสักสองร้อยครับ ลดลงจริงๆด้วย น่าจะตันที่ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆแล้วแหละครับ ร้อยเจ็ดสิบสองประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนี้ครับรถ เอ้ผมคิดว่ามันสักร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบนะเนี่ย ได้ไม่ถึงว่ะ นะ แต่ก็เป็นรถที่โอเคครับ สวยด้วยนะ เหมือนรถบ้านแต่งอ่ะ ไปวิ่งรถเล่นยาวๆ วิ่งเล่นในสนามบินครับ ควันส้มด้วยนะ <laughs> ชนเครื่องบินเลยไอ้อันนี้เหมือนเป็นโมเดลอะลำไหนยิงยางได้นะของจริง อันนี้ไม่ใช่ น่าจะข้างหน้านะ นี่ก็ไม่ใช่ มันผ่านไม่ได้ด้วย เอนี่น่าจะลำนี้ครับ โอ้ย ลำนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ แต่ถ้าพวกลำเล็กเนี่ยได้แน่นอน อ่า ยางรั่ว อันนี้เครื่องบินจริงบินได้ เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งบนถนนดูครับ อ่าเราจะไปไหนกันดีอะ เราจะไปตรงนี้ เราเริ่มขับตั้งแต่ตรง เราเริ่มขับตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็มาร์คแผนที่ เอาเราวิ่งไปที่นี่ก็ได้ ไม่ได้วะมันไปทางนู้น อันนี้ ตรงนี้แล้วกันอ่าลองวิ่งดูครับ ไปลุยลุย โอ้ชนไปแล้ว ถ้ามีจอยก็โอเคดีครับ จอยที่แบบต่อคอมแล้วเล่น จี ที เอ ห้า ได้นะ อือหือขับรถที่กากมากเลยเรา นี่ นี่ถือว่าโอเค ก็วิ่งได้ดีนะครับ แต่ว่าคนคนขับมันกากเองนะ เหมือนกับ Need for Speed เลยอะ โอ้ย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  ชนเรียบเลย เอาอีกเลยเลย ขับรถเลย สวบ เดี๋ยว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 ใจเย็น <laughs> ทำอะไรเนี่ย โอ้ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ นี่ก็เป็นเอ่ออีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ ถือว่าน่ามาท่องเที่ยวมากเลย เดี๋ยวทำอีก part นึง เป็นแบบว่าพาท่องเที่ยวใน จี ที เอ แล้วกันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ถึงสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ในเนื้อเรื่อง ซึ่งเรามารับภารกิจตรงนี้นะครับ
Call me at the place a set of classic Pounders games from the eighties.
Hey,
เย่
You gotta start getting me some gigs with some bigger names.
ถึงจน ได้
No more C-listers.
I don't know. I just like watching those old games. It takes me back.
You're telling me Jack Powers was good to you?
นี่ก็คือคุรุมะที่เราแต่งเสร็จแล้วนะ ครับ
You know, to a time
After all the shit
โทนน้ำเงิน
before the internet ruined everything with its dumb
he's been through.
ก็แล้วแต่คนชอบนะ
animal videos and celebrity vaginas.
ผมก็พยายาม
I spent two seasons in the octagon.
แต่งทุกสีแหละ
I
Well,
นี่คุยโทรศัพท์อยู่ได้
oh,
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ดูกันตอนหน้าครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะ อ่า อย่าลืม อย่าลืม ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เอาไว้จะได้ดูคลิปต่อไปนะครับ โอ้โห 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 อุ้ย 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 โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับผม